ตำนานของพญาปุริศาสนะคะ ซึ่งมีคำถามถามแอดมินบ้านโคตรรวยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตำนานพญาปุริศาสค่ะจริงๆแล้วนะคะ ท่านเป็นหนึ่งในบริวารของปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจและยักษ์ทั้งปวงค่ะพญาปุริศาสจะมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย พฤติกรรมของบริวารต่างๆพญาปุริศาสนั้นจะจับกินภูตผีที่ไม่ได้อยู่ในคำสั่งเป็นอาหารค่ะ ดังนั้นพวกภูตผีปีศาจก็จะเกรงกลัวพญาปุริศาสเช่นเดียวกับปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ บรรดาเหล่าคณาจารย์สมัยก่อนจึงสร้างท่านเป็นรูปเคารพ มีทั้งแผ่นยัน ผ้ายัน และหินชนวนต่างๆค่ะ ใช้พกเวลาติดตัวบ้านเรือน ยวดยานพาหนะ ป้องกันคุณผี คุณคน คุณไสยทั้งหลาย ภูตผีปีศาจสัมภเวสีทั้งหลายทั้งปวงค่ะ จะไม่มาเบียดเบียนเรา โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา เป็นที่รักแก่คนและเทวดาทั้งหลายที่ได้พบเห็นเลยค่ะ จริงๆแล้วเราก็สามารถบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะคะ เพราะท้าวปุริศาสพญาปุริศาสนะคะ เป็นบริวารของปู่ท้าวเวสสุวรรณอีกทีนึงค่ะ